ตอนแรกผมนึกว่าแบบจาน signature เขาจะแบบว่าผักแบบเคี้ยวอย่างเงี้ยปรากฏว่าอร่อย เป็นโรคจิต
เออมันต้องแย่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
มันแบบน่ากลัวครับ อันนี้ก็อร่อยคุณหมออร่อยหลายอย่าง
อร่อยทุกอย่างเลยว่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Kinjai รายการที่จะพาทุกคนมาพบกับมุมสบายๆในวันสบายๆของจิตแพทย์ ที่จะมาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพจิต ให้ทุกคนมีกำลังใจและมีพลังงานดีๆ ในการใช้ชีวิตต่อไปครับ และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ซึ่งเป็นสถาบันที่ให้การช่วยเหลือเด็ก ๆ และวัยรุ่นที่มีปัญหาด้านพฤติกรรมและอารมณ์นะครับซึ่งแน่นอนว่าคุณหมอที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ ก็จะต้องมีความเชี่ยวชาญและมีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้เป็นอย่างดีแน่นอนครับ ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปหาคุณหมอกันเลยดีกว่าครับ ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ
อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่นะครับก็คือแขกรับเชิญของเราคุณหมอวิคนสวยครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
อ่ะ วันนี้ผมขออนุญาตมาบุกถึงห้องทำงานของคุณหมอเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ปกติเรารับแต่หน้าตาอายุต่ำกว่า18ปีเลยนะ
อ๋อผมยังเข้าเกณฑ์ไหมครับคุณหมอ
ยังได้อยู่เลย
<laughs> ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้คุณหมอลองแนะนำตัวสั้นๆให้กับคุณผู้ชมที่ดูเราอยู่ครับผม
ค่ะแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญค่ะหรือหลายคนก็ชอบเรียกสั้นๆว่าหมอวินะคะจริงๆเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นค่ะตอนนี้ก็เป็นผู้อำนวยการอยู่ที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ค่ะยาวมาก
เรียกได้ว่าเข้ากับสิ่งที่เราอยากจะชวนคุณหมอคุยในวันนี้เนาะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ สายละคุณหมอหิวหรือยังครับ
โอ้โหพร้อมจะกินตลอดเวลา
<laughs> และคุณผู้ชมพร้อมยังครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตพาคุณหมอขึ้นรถแล้วก็ไปที่ร้านของเราเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวอีกไม่นานครับเดี๋ยวเราก็จะถึงร้านเนาะก็อาจจะมาชวนคุณหมอคุยนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะเกริ่น
เป็นหมอนะครับเป็นจิตแพทย์เนี่ยเครียดบ้างไหมครับ
โอ้โห ตอนที่เราเรียนเนี่ยเราจะมีขั้นตอนชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่าเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา มันจะมีคำอยู่สองคำค่ะที่มีความต่างกัน sympathy กับ empathy
อ่า
sympathy เนี่ยคือสิ่งที่ทุกคนจะคิดกันว่าเวลาเราเจออะไรปุ๊บมันเหมือนว่า เราต้องไปแบบจมดิ่งอยู่กับเขาเลยอ่ะ
ต้องรู้สึกร่วมกับเขา
ถ้าอย่างนั้นน่ะชีวิตไปต่อลำบากละแต่สิ่งที่เรามีถูกสอนมาเราเรียกว่า empathy คือความเข้าใจแต่ไม่จำเป็นที่ต้องดำดิ่งไปกับเขาเราเข้าใจว่าเขาอยู่สถานการณ์แบบไหนเป็นยังไงบ้างเพื่อที่ทำให้เราเข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือเขาได้
ครับ
ค่ะมันมีความแตกต่างกันระหว่างสองคำนี้
ยากไหมครับในการที่จะยึดกับ empathy มากกว่า sympathy
ก็ต้องฝึกนะคะเพราะว่าอย่างตัวเองนี่เป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นบางครั้งเนี่ยเราดูแลเด็กที่เรียกว่าประวัติชีวิตเขานี่คือ
โอ้โหใช่ไหม
มันยิ่งกว่านิยาย <laughs> พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้ตัวเอง
ครับ
นะคะคือเราจะถูกฝึกให้เรียกว่ารู้จักอารมณ์ตัวเอง
ครับ
ว่าตอนนี้เป็นยังไงคิดยังไงเพื่อให้เราเป็นกลางเพราะถ้าเรากอดคอกับคนไข้ดำดิ่งไปเนี่ย
เราจะจมไปด้วยกันเลย
<laughs> เรียกว่ามืดมิดหมดหาทางออกไม่เจอ
<laughs> คุณหมอดูซีรีส์ไหมครับ
ดู
ดูบ้าง
ต้องดูค่ะต้องดูไม่งั้นเดี๋ยวจะตามโลกไม่ทัน <chuckles>
อ๋อต้อง ตามลงไม่ทัน ครับที่ผ่านมาเนาะมันจะมีซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งค่อนข้างเป็นกระแสเลยล่ะคิดว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตด้วยแล้วก็ในฐานะที่คุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอที่อยู่ในแวดวงของเด็กและวัยรุ่นเนี่ยอาจจะคุ้นเคยก็คืออูยองอูคุณผู้ชม
อ๋อ <chuckles>
อาจจะจำกันได้นะครับ
อ่า ค่ะ
제 이름은 똑바로 읽어도 거꾸로 읽어도 우영우입니다. 기러기 토마토 스위스 인도인 별똥별 우영우.
เรื่องนี้เป็นกระแสเลยคุณหมอคิดเห็นยังไงบ้างครับดีไหมครับที่เขาได้หยิบยกเรื่องของแบบ ออทิสติกหรือว่าอะไรอย่างนี้ขึ้นมา
ค่ะ คือจริงๆสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยคือคิดว่าดีมาก เพราะว่าพอเราพูดถึงโรคทางด้านสุขภาพจิตปุ๊บเนี่ย คือแวบแรกพอคำว่าสุขภาพจิตปุ๊บนี่คือ
เป็นโรคจิต
มัน
มันแบบน่ากลัวครับ
ต้องแย่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆแล้วสุขภาพจิตเนี่ยแปลเป็นไทยว่าความสุข
อืม
นะคะแต่จิตเวชเนี่ยโอเคคือความป่วยแต่จริงๆถึงจะป่วยจิตเวชก็อยากที่จะมีความสุขเหมือนคนป่วยกายเหมือนกันและจริงๆเขาก็ใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนกัน
ก็คือ ครับ ก็คือจิตคนที่มีภาวะจิตเวชก็มีสุขภาพจิตที่ดีได้เหมือนกัน
ถูกต้องใช่เพราะฉะนั้นการที่สื่อออกมาผ่านซีรีส์หรือสื่อออกมาในเชิงที่ให้ความรู้แล้วก็เป็นแง่มุมที่ให้ทุกคนปรับเปลี่ยนว่ามันมีอีกแง่มุมหนึ่งที่มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่พอพูดถึงปุ๊บแล้ว
อืม
ความคิดเรามันออกมาว่ามันแย่
ครับ
มันจะได้เห็นความจริงในอีกแง่มุมหนึ่งว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น มันก็เหมือนโรคทางกายคนที่เป็นมะเร็งมากๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ใช่ว่าจะมาแบบสุขภาพดี healthy อะไรขนาดนั้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสุขภาพจิตก็เช่นเดียวกันมันมีตั้งแต่เป็นมากถึงเป็นน้อย
ป่วยแบบ อืม
ไม่ได้แตกต่างจากโรคทางกาย
ครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงร้านของเราแล้ว
ใกล้ถึงร้านแล้วตื่นเต้น
ถึงแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าหาที่จอดรถอยู่
<laughs> กรุงเทพเนาะ
<laughs> ครับคุณหมอครับนี่ครับอาหารเต็มจานนะครับคุณผู้ชมดูตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้าน Organic Concept ครับอยู่แถวอารีเป็นร้านอาหารที่ออร์แกนิกแล้วก็อาหารเนี่ย นอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วยังหน้าตาน่ากินนะคุณหมอ
ค่ะเป็นออร์แกนิกที่ทานได้
ปกติคุณหมอทานแบบอาหารแนวนี้ไหมครับ
มีค่ะทานจริงๆกินทุกอย่างดีกว่า
กินทุกอย่าง
ช่วงไหนลดความอ้วนก็ต้องอย่างนี้ละค่ะใช่
วันนี้เนี่ยก็มีทั้งแซลมอนมีอาหารวีแกนมีเต้าหู้มีเห็ดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่เป็น signature ของเขาเนี่ยคุณหมอคุณผู้ชมครับคืออันนี้ครับเรียกว่า
โอ้สีสวยเลยเนาะ
Organic Superfood Salad เขาบอกว่าเป็นอาหารที่เรียกได้ว่ามีสารอาหารแบบครบถ้วนมีผักเคลมีโปรตีนมีอะไรที่เรียกว่าต่อต้านมะเร็งได้ด้วยอะไรด้วยก็คือเรียกว่ากินจานนี้แล้วแบบ
ค่ะ
ยิ่งกว่าป๊อปอาย
สีสันสดใส
<laughs> ครับผม
น่ากินอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมแล้วก็คุณหมอวีครับเรามาเริ่มทานอาหารดีกว่านะครับแล้วก็กินไปคุยไปเกี่ยวกับ
เริ่มกันดีกว่า ค่ะ
เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้จะได้เรียกได้ว่าแบบว่า relax
จะ ได้มีแรงในการคุยนะคะ
ถูกต้องครับโอเคครับมาทานกันเลยครับ ที่ผมอาจจะ ชวนคุณหมอคุยเลยดีกว่านะครับคุณหมอทานไปคุยไปได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ สบายมาก
สบายๆก็อย่างที่เรา
กลัวจะเน้นกินมากกว่าคุยนะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ อย่างที่เราคุยกันในรถเมื่อสักครู่นะครับ เรื่องว่าช่วงที่ผ่านมาครับมีซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสเลย แล้วก็ทำให้คนจำนวนมากเนี่ยหันมา อยากรู้หรือว่าอยากทำความเข้าใจกับภาวะออทิสติกครับผมก็ ซีรีส์เรื่องนั้นเนี่ยทุกคนอาจจะรู้จักดีก็คือ Extraordinary Attorney Woo หรือว่าที่คนไทยเรียกกันว่าอูยองอูใช่ไหมคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอได้ดูไหมครับเรื่องนี้
ค่ะ ดูค่ะดูหนังด้านสุขภาพจิตนี่ต้องดูไว้นิดนึง
<laughs> เดี๋ยวตามไม่ทันเนาะ
<laughs> ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งละกันที่เรียกได้ว่ามีภาวะ ออทิสติกสเปกตรัมนะครับซึ่งหลายๆคนตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของศัพท์เทคนิคนิดนึงบางคนก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นแอสเพอร์เกอร์บ้าง อันนี้เป็นอะไรบ้าง อาจจะให้คุณหมอช่วยเล่านิดนึงครับว่า ไอ้เทอมเหล่านี้มันหมายความว่าอะไรแล้วตอนนี้เนี่ยมันเวลาเราจะเรียกผู้ที่มีภาวะต่างๆ เหล่านี้เราจะเรียกว่าอะไร
ค่ะคือจริงๆตอนนี้ก็คือออทิสติกเนี่ยเมื่อก่อนมันแบ่งเขาเรียกอะไรมันแบ่งเป็นหลายแบบนะคะแต่ปรากฏว่าพอแบ่งไปแบ่งมาเราก็ไม่รู้ว่าจะแบ่งทำไมเพราะว่าอาการก็เหมือนกันรักษาก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยแทนที่จะเรียกเป็นโรคย่อยๆก็เรียกเป็นกลุ่มเดียวเลยคือเป็นออทิสติกสเปกตรัมค่ะสเปกตรัมนี่ถ้าเราจะแปลง่ายๆก็คือเฉดเนาะคือมี ตั้งแต่น้อยไปถึงมากนะคะคือไม่ได้หมายความว่าพอเป็นออทิสติกแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องดูแย่ถ้าแปลง่ายๆเช่นเหมือนเราเป็นหวัดอะ เราก็มีเป็นหวัดตั้งแต่เป็นหวัดนิดเดียวจนกระทั่งเป็นหวัดใหญ่
เหมือนโควิดที่แบบว่าอาการน้อยจนถึงต้องใส่เครื่อ่งช่วยหายใจประมาณ
ใช่ใช่ ใช ใช่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือพอเราบอกว่าเป็นออทิสติกสเปกตรัมก็คือเป็นอาการของออทิสติกนี่แหละเพียงแต่ว่ามีตั้งแต่แบบ ไม่เคยต้องมาหาหมอเลย
ว้าว แล้วเขาทราบไหมครับว่าเขาเป็น
แต่ ก็อาจจะไม่ทราบแต่คนรอบข้างอาจจะรู้สึกได้ว่า มันก็ดูเหมือนมีอะไร แต่มันก็ไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าก็เรียนหนังสือทำงานใช้ชีวิตมีเพื่อนอะไรได้ไปจนกระทั่งเรียกว่า ออทิสติกคนนี้เดินมานี่คือ <laughs> ไม่ต้องคิดมากใครเห็นก็รู้ละว่าใช่แน่นอนเพราะว่า
ดูออกเลย
อาการเนี่ยมันก็เรียกว่ามีอาการคงที่ของมันอยู่แล้วหลักๆอยู่3อย่างนะคะสื่อสารสังคมซ้ำซาก
อ่า
นะคะ
สื่อสารสังคมซ้ำซาก
ใช่ใช่สื่อสารก็คือจะมีพัฒนาการทางด้านการสื่อสารที่มันช้า หรือบางทีพูดแปลกๆแล้วเขาจะมีความซ้ำซากบางอย่างเช่นฉันจะทำอย่างเงี้ยฉันก็จะทำอย่างเงี้ย ไม่มีการปรับไม่มีการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นคำว่า Asperger ที่เราแบบคุ้นเคยสมัยก่อนก็คือ ครบทุกอย่างอย่างนี้แหละค่ะแต่ว่าภาษาเขาเนี่ยสื่อสารรู้เรื่องแต่อาจจะมีใช้คำศัพท์แปลกๆแต่ถ้าเราพูดถึงออทิสติกที่เราคุ้นเคยจริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือบางคนจะพูดไม่ได้เลย
อืม
ฟังรู้เรื่องนะแต่สื่อสารคือไม่สื่อสารด้วยวาจา สื่อสารด้วยร่างกายเช่นอยากได้อะไรก็ไปยืนอยู่ตรงนั้น รอจนกระทั่งคนเดินมาแล้วก็รู้ว่าจะเอาอะไรแล้วค่อยหยิบยื่นให้เนี่ยค่ะคือหลักสำคัญมันก็เลยจะมีอยู่3อาการหลัก
ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยคุณหมอจะแสดงออกมาหรือว่ามีข้อบ่งชี้ให้เห็นตั้งแต่เขาเป็นเด็กเลยไหมครับหรือว่าบางคนมาแสดงตอนโตอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ไหมครับ
เป็นตั้งแต่เกิดค่ะถ้าอาการเยอะเพียงแต่ว่าเด็กเล็กเขาก็ไม่คุยอยู่แล้ว นะคะคือเด็กเล็กถ้าอาการเยอะเนี่ยพ่อแม่เขาจะบอกเลยค่ะว่า เวลาอุ้ม เด็กปกติมันจะต้องแบบซุกเข้ามา เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเฉยๆคืออย่างที่บอกมันมีปัญหาเรื่องทักษะสังคมเพราะฉะนั้น บางทีเขาจะไม่สนิทเยอะไป ก็สนิทน้อยมาก
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วจะแบบไม่ชอบให้ใครแตะตัวเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะเป็นตั้งแต่เล็กอยู่แล้วว่าเวลาอุ้มก็ดู ทิ้งตัวดูไม่ซุกดูมีอะไรบางอย่างที่มีเส้นบางๆ
ครับ
แบ่งอยู่แล้วก็จะเริ่มเห็นชัดตอนที่กำลังเริ่มหัดพูด พูดช้า คลาสสิกมากเลยมาด้วยพูดช้า
ทีนี้อาจจะถามนิดนึงว่าอย่างเช่น ปัญหาของการสื่อสารอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มีไหมที่ว่ามีปัญหาทางการสื่อสารนะแต่ว่าไม่ได้เป็นออทิสติก
อ๋อมีสิคะ
อ่า
พอเป็นออทิสติกอันนึงที่ต้องเช็คเลยคือหูได้ยินเปล่า
อืมครับ
คือหูได้ยินชัดเจนดีหรือเปล่าคือบางคนการได้ยินลด ก็ทำให้การพูดเนี่ยช้าได้เรื่องของลิ้นที่มีการลิ้นติดมันมีอีกหลายอย่างที่ทำให้เป็นอย่างนั้นได้
ภาวะออทิสติกเนี่ยก็คือเป็นได้ทั้งเป็นมากเป็นน้อยเนาะก็ แล้วก็วิธีการที่เราจะเข้าถึงการตรวจหรือว่าอยากจะรู้ว่าคนคนนี้มีภาวะนี้หรือไม่เนี่ยก็คือไม่ยากทำได้ไม่ยากเลยตรวจพัฒนาการแล้วก็คุณหมอเด็กนะครับในโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะ
ตรวจพัฒนาการเลยค่ะไปหาคุณหมอได้เลย
ทำได้เลย
ถูกต้องค่ะ
สิ่งสำคัญคือถ้ามีสงสัยหรือว่ารู้นะครับว่ามีภาวะเหล่านี้เนี่ยก็คิดว่าเข้าหาคุณหมอ
ค่ะ ใช่รีบรักษารีบรักษาก็จะหายดีค่ะยิ่งจัดการตั้งแต่เด็กนี่หายได้เร็วกว่ารักษาตอนโตแน่นอน
ครับผม ก็เราอาจจะชวนคุยย้อนกลับไปที่ตัวซีรีส์อูยองอูนิดนึงที่ตัวของนางเอกเนี่ยโหมีแบบอัจฉริยะเลยแบบว่าเก่งในด้านนี้สุดๆไปเลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า ประมวลผลอะไรได้แบบ
อ่าใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมที่ คนที่มีภาวะออทิสติกอย่างเงี้ยครับเขาเป็นอัจฉริยะในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทุกคน
อย่าใช้คำว่าทุกคน ถ้าทุกคนนี่ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่คืออย่างที่บอกแล้วว่าเขามีภาวะ ซ้ำซากคือเขาจะชอบอะไรบางอย่าง แล้วถ้าชอบนี่เขาจะแบบชอบมากๆมากๆคืออย่างเคสหมอนี่คือมีคนหนึ่งชอบรถเมล์
ทำซ้ำๆใช่ไหม
จำได้ทุกสายรถเมล์เลยว่าไปลงที่ไหนอะไรยังไงบ้างแต่เรื่องอื่นไม่รู้เลยนะเพราะว่าเขาสนใจเรื่องนี้เขาก็จะ เน้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ลงไป เพราะฉะนั้นคำว่าทักษะพิเศษตรงนี้ค่ะความสามารถพิเศษก็คือเป็นเรื่องที่เขาสนใจมากๆเขาจึงใช้ ทุกอย่างในชีวิตของเขาเนี่ย ลงไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนั้น เพราะว่าความจำก็จะเอาแต่เรื่องนี้ เรื่องอื่นพูดไปก็ไม่สนใจ แต่มันไม่ใช่ทุกคน
ครับ
นะคะ เพราะว่าถ้าจะพูดถึงว่าเป็นออทิสติกแบบจริงแบบเป็นจังเลยที่อาการแบบหนักเนี่ยค่ะ
หนัก
คือจริงๆแล้ว 75% ของกลุ่มเนี่ยมันจะมีภาวะของเรื่องของระดับสติปัญญาบกพร่อง หรือว่า IQ อะค่ะต่ำกว่าเกณฑ์ร่วมด้วย เพราะฉะนั้นก็คือกลุ่มนั้นเนี่ยมักจะเป็นเห็นชัดเลยว่าเป็นปัญหาพัฒนาการ
ครับ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าระดับสติปัญญาก็ยังพอไปได้อาการไม่ได้เยอะมาก และมีความสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเฉพาะเนี่ยเขาก็จะลึกกับเรื่องนั้นอย่างดี
ก็คือเหมือนนางเอกที่แบบว่าสนใจเรื่องนี้ก็ทำแต่เรื่องนี้
ใช่สนใจเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแบบเคลียร์ทุกขั้นทุกตอนเกี่ยวกับเรื่องนี้
ทุ่มเท
เพราะว่า
ครับ
คนที่เป็นกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องมีระดับสติปัญญาต่ำค่ะ บางคนแบบฉลาดเลยนะ IQ 130 อะไรอย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าใช้กับทุกด้านไม่ได้ ใช้เฉพาะด้านที่ตัวเองอยากจะใช้
อย่างที่คุณหมอบอกว่า เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตเข้าสังคมได้ ซึ่งถึงขนาดในอย่างในซีรีส์ก็คือมีความรัก โรแมนติกได้ด้วยแล้วในชีวิตจริงๆเนี่ย ผู้คนที่มีภาวะออทิสติกอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยเนาะ มีความรักได้จริงๆใช่ไหม
มีความรักค่ะใช่ อยากมีแฟนอยากมีเพื่อน เราตัดกลุ่มที่เรียกว่า
อาการหนัก
อาการหนักแล้วนะเพราะว่าพวกนั้นนี่เขาจะไม่สน เขาจะอยู่ในโลกส่วนตัวเขาอยากทำอะไรก็ทำถ้า
คือเขาไม่ได้ต้องการที่จะต้องมีสังคม
ใช่ถ้าสังคมถึงมันสังคมบกพร่องไป
ครับ
นะคะไม่ต้องการ interaction กับใครแต่กลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องการและส่วนใหญ่ค่ะก็ต้องการที่จะมีเพื่อน
ครับ
นะคะมีคนรักก็จะเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันตอนช่วงที่เข้าวัยรุ่น เพราะวิธีการจีบเขาบางทีมันก็จะแบบชอบใครก็คือไปยืนจ้อง จ้องเลยจ้อง แล้วก็แบบหรือบางทีไปดูแลก็ดูแลจนแบบ
เยอะเกินไป
กลัว ตลอดเวลาอยู่ใกล้ชิดตลอดห้ามใครเข้ายุ่งอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบดูไม่เหมาะสมเด็กกลุ่มนี้เนี่ยคือ ถ้าระดับสติปัญญาไม่มีปัญหาเนี่ยแล้วเป็นเด็กโอเค เขาเป็นเป๊ะเขาจะเป็นเด็กเป๊ะครูสั่งให้อ่านหนังสือฉันอ่านครูสั่งให้ติวฉันติวพวกนี้เอาไปแข่งขันระหว่างโรงเรียนได้เลย
แล้วในไทยเนี่ยเรามีเหมือนเป็นเรียกว่า community ไหมครับของผู้ปกครองที่มีลูกเป็นแบบมีภาวะออทิสติกหรือว่าคนผู้ใหญ่ก็ตามที่มีภาวะออทิสติกเขามีแบบ
มีชมรมค่ะ
กลุ่ม อ่า
มีชมรมสมาคมในการที่ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่ค่ะเพราะว่า ทำให้เกิดความเผยแพร่ความรู้รวมถึงการช่วยเหลือเรื่องงาน
สมาคมหรือชุมชนเหล่านี้ก็คือจะ
ค่ะ ก็ช่วย support ใช่ช่วยสนับสนุนช่วยผลักดันใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย
ช่วย support ช่วย อ่า ครับ
มันก็เหมือนพิการชนิดอื่นแหละใช่ไหมคะนั่งรถเข็นอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ถนนมีที่ทางที่มันไม่สะดุด
อ่าใช่
มันอารมณ์เดียวกันค่ะของพวกนี้มันต้องช่วยกัน
แล้วเราที่อาจจะไม่ได้มีภาวะนี้หรือว่าอาจจะไม่คุ้นเคยกับคนที่มีภาวะนี้ครับเราก็อยากเป็นเพื่อนกับเขานะวิธีการปฏิบัติตัวกับผู้ที่มีภาวะออทิสติกเนี่ยครับเราทำยังไงได้บ้างครับ
จริงๆคือต้องเข้าใจความแตกต่างของคนคืออย่าว่าแต่ออทิสติกเลย
คนทั่วไป
คนทั่วไปความเห็นมันก็ยังมีการกระทำที่แตกต่างกันความคิดเห็นแตกต่างกันหรือแม้กระทั่งเนี่ยชอบอาหารก็ยังแตกต่างกัน
ครับ
จริงๆถ้าเราได้ทัศนคติอย่างเงี้ยมันจะไม่ต่าง เขาก็แค่คนหนึ่งที่เรียกว่าเหมือนมีความอินดี้ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง
มีโลกส่วนตัว
ใช่เท่านั้นเอง
แบบ introvert extrovert ที่เขาคุยกัน
อะไรอย่างนั้นเท่านั้นเองอะเวลาเขาพูดอะไรมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคหรือทำอะไรอย่างไม่โอเค เราก็อย่าไปด่าเขา เราแค่เป็นการคุยด้วยความเป็นห่วงว่าเอ้ย อันเนี้ย ทำเป็นอันนี้ได้ไหมคือการด่ากันมันคือแค่บอกว่าคุณทำไม่ดี แต่ถ้าเราเป็นเพื่อนกันอ่ะเราต้องบอกว่าแล้วทำดีคืออะไร
เราสามารถที่จะตักเตือนหรือว่าเสนอได้
เราคุยได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสนิทแค่ไหนด้วยเนาะใช่ไหมเหมือนเราเนี่ยอยู่ดีใครก็ไม่รู้มาใครอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคนทั่วไป แบบ หมอวิครับอย่ากินแบบนี้สิครับ
ใช่ไหม เรื่องของฉัน <laughs> อะไรประมาณนี้เหมือนกันค่ะคือถ้าเราเป็นเพื่อนกันเรารักกันเราสนิทกันดีเนี่ยเราสามารถคุยกันได้แล้วเขาก็จะรู้ค่ะว่า สิ่งที่เราบอกไปมันไม่ได้มีอะไร เขาก็จะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆมันเวลาคุยกันคุยให้เป็นรูปธรรมที่สุดแล้วก็คุยด้วยทัศนคติที่เรียกว่ายอมรับในความแตกต่างแล้วก็หวังดีอันนี้เราจะอยู่กันได้ค่ะ
จริงๆก็คือความเข้าใจสำคัญเพราะว่า
เข้าใจและยอมรับ
ยอมรับ
ใช่ค่ะเพราะไม่งั้นมันจะเป็นการเสแสร้งทำ ซึ่งเราจะเสแสร้งได้ไม่นาน
อันนี้อาจจะ นอกบท <laughs> อาจจะให้คุณหมอลองแชร์แบบว่าอาจจะเป็นเคสที่คุณหมอเคยเจอหรือเป็นคนไข้ของคุณหมอเองที่แบบ
ค่ะ
มันอาจจะมาเป็นสามารถเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูอยู่
อย่างยกตัวอย่างเคสของหมอเนี่ย มีบ่อยมากค่ะที่เป็นอย่างนี้ว่าโดนแกล้ง นะคะโดนแกล้งโดนกีดกันโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วแต่จริงๆความสามารถเขามีแล้วผู้ปกครองก็ไม่ยอมแพ้ สุดท้ายต้องย้ายโรงเรียน ค่ะ พอย้ายโรงเรียนปุ๊บที่ใหม่ดี ทุกอย่างดีหมดเลยกลายเป็นว่าเขาก็กลายเป็นหัวหน้าห้องได้ เพราะเขาเป๊ะ <laughs> ครูบอกให้ทำอะไรเขาก็เป๊ะใช่แล้วก็คุณครูก็คอยบอกกับเพื่อนทุกคนว่าให้ช่วยดูแล แล้วน้องเขาก็มีความสามารถด้านการวาดรูป วาดดีแบบดีจนไม่รู้จะดียังไงเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็คือพอเพื่อนให้โอกาสเขาก็ส่งรูปเขาเข้าประกวดนู่นประกวดนี่โรงเรียนได้รางวัล โรงเรียนก็กลายเป็นโรงเรียนมีชื่อเสียงไปทั้งที่จริงๆโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กธรรมดา เขาก็มีความสุขครอบครัวเขาก็มีความสุขมันก็เป็นอะไรที่ทำให้มันเป็นเรื่องที่ทุกๆคนร่วมมือกันเนี่ยมันทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งหรือว่าชีวิตครอบครัวหนึ่งเนี่ย มันพ้นจากนรกขึ้นมาได้เลย ต้องใช้คำนี้พ้นจากนรกขึ้นมาได้เลยกับเด็กอีกกลุ่มที่ถูกบูลลี่ตลอดเวลาไม่อยากไปโรงเรียน ออทิสติกก็ซึมเศร้าได้ อย่างเงี้ยนะคะออทิสติกก็คิดทำร้ายตัวเองได้เพราะว่ามันก็เจอเรื่องที่มันแย่ๆประมาณนี้มันก็กลายเป็นว่าเราก็ทำให้เขาขาดโอกาสในการที่เขาจะแบบว่ากลับมามีความสุขหรือใช้ชีวิตมีสิทธิเทียบเท่าเหมือนที่เรามี
ฟังคุณหมอแล้วก็มีความหวัง
<laughs> อ๋อต้องอยู่อย่างความหวังใช่
รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอย่างที่เราเคยมีภาพว่าแบบคนผู้ที่มีภาวะออทิสติกจะต้องแบบ มีความเฉพาะตัวมากๆแล้วเราเข้าไม่ถึงเขาอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่แบบนั้นแล้วก็อย่างที่คุณหมอบอกมีแบบเป็นมากเป็นน้อยอะไรเงี้ยซึ่งเราสามารถที่จะ ทำความเข้าใจเขาได้แล้วก็ยอมรับเขาได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือยิ่งรู้เร็วยิ่งรักษาเร็วเนี่ยยิ่งดีต่อตัวเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวครอบครัวที่เนี่ยสำคัญมากๆถ้าครอบครัวยอมรับและสู้กับเขา เขาก็สามารถที่จะมีชีวิตปกติหรือว่าอยู่ในสังคมได้อย่างแบบว่าสวยงามแม้กระทั่งเนี่ยมีความรักมีแต่งงานมีลูก
เอาใช่แต่งงานมีครอบครัวมีค่ะมีใช่
ใช่ครับก็
มีประเด็นที่อยากฝาก พ่อแม่ที่มีลูกเป็นออทิสติกอะค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่มักจะเครียดมาก เพราะสงสารว่าลูกเป็นแบบนี้ แต่จริงๆอยากบอกค่ะว่า ยิ่งเป็นออทิสติกที่อาการเยอะนะคะชีวิตเขาคือคนที่มีความสุขที่สุดในโลกละ เพราะเขาจะไม่แคร์ว่าสังคมเป็นยังไง เขาสนแค่ความสุขของตัวเองจึงอยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นออทิสติกเนี่ยมีความสุขไปกับเขาเพราะเขาไม่ได้ทุกข์ นะคะและการที่คุณพ่อมีคุณแม่มีความสุขก็สามารถที่จะส่งความสุขเนี่ยเพิ่มให้ลูกที่มีความสุขอยู่แล้วมีความสุขเพิ่มขึ้นได้อีกแล้วพอมีความสุขก็จะมีพลังงานเพียงพอที่จะช่วยฝึกเขาให้เขาใช้ชีวิตอยู่ต่อไปบนโลกได้อย่างเหมาะสมมากที่สุดในศักยภาพของเขาค่ะ
อย่างที่เราคุยกันบนรถนะคุณหมอว่าคำว่าสุขภาพจิตก็คือความสุขนั่นเองก็กลายเป็นว่าจริงๆแล้วคนที่มีภาวะออทิสติกที่หนักๆอาจจะเป็นคนที่มีสุขภาพจิตดี
มีความสุขที่สุดแล้วค่ะจริงๆ
ก็ได้อาจจะดีใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเขาสุขภาพจิตดีแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะมีสุขภาพจิตดีร่วมไปกับเขาด้วยแล้วก็
ก็อย่าทุกข์ไปกับสิ่งที่เขาไม่ได้ทุกข์เพราะเขาไม่ได้ทุกข์ค่ะ
อย่างที่คุณหมอบอก เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วยอมรับในความเป็นตัวเขาครับคุณหมอก็ผมก็ได้ชวนคุณหมอคุยรบกวนเวลาทานคุณหมอไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะนี่ค่ะกินไปคุยไปสนุกดี
คุยไปคุยไปสนุกแล้วก็เวลาผ่านไปไวมากจริงๆนะคุณหมอก็
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าสุขภาพจิตผมเนี่ยดีมากเลยตอนนี้แบบได้รู้เรื่องราวดีๆแล้วก็มีความเข้าใจมีความอย่างที่บอกนะมีความหวังมากขึ้นว่าสังคมเราจะแบบดีขึ้นแล้วก็เรียกว่ารวมคนกลุ่มนี้เข้ามานะครับแล้วก็ไม่ทิ้งเขาไว้คุณหมอประทับใจจานไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ใช่ มาก มันม่วงบดนี้ก็ดีมากเลยนะคะแล้วก็หรือแม้กระทั่งผักที่อยู่ข้างจานจริงๆก็อร่อยมากเลย
เออดีดีหมดเลยแม้กระทั่งผัก
ใช่ใช่เพราะผักอร่อย
จริงๆเหลือดอกไม้เลย
ผักไม่ขม <laughs> ใช่
<laughs> ไม่รู้กินได้หรือเปล่า
ค่ะ
ครับนอกจากที่คุณผู้ชมจะได้ข้อคิดดีๆเนาะแล้วก็แนวคิดแบบดีๆจากคุณหมอแล้วก็จากพวกเราในวันสบายๆแบบนี้ที่เราพาคุณหมอมานั่งทานข้าวด้วยกัน
ค่ะ
ใครที่อยากตามเรามานะครับทานอาหารที่รสชาติดีกินแล้วรู้สึกมีความสุขไม่รู้สึกผิดกับตัวเอง <laughs> ทำให้สุขภาพจิตดีมีความสุขด้วยเนี่ยก็ตามเรามาได้ที่
ดีและดิด ไม่รู้สึกผิดใช่
Organic Concept นะครับอยู่ที่อารี ครับและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอวีคนสวยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้โอกาสมาเป็นแขกปฐมฤกษ์ของรายการเรานะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากที่จะดูรายการแบบนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะมีคุณหมอนะครับ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
มาให้ข้อคิดดีๆมาให้พลังงานดีๆแล้วก็เปิดจักรวาลสุขภาพใจสุขภาพจิตให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆก็ขอฝากติดตามรายการ
ค่ะ ใช่
Kinjai ของเราที่อยู่ในช่องบ่อจอยนะครับซึ่งในช่องนี้เนี่ยนอกจากจะมีรายการของเราแล้วยังมีรายการอื่นๆที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจและเข้าถึงสุขภาพจิตแบบสนุกสนานมากขึ้นด้วยนะครับก็ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมอไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
ที่ให้โอกาสมา รายการของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการของเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ